สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาพาทุกคนไปรับไอเทมเกรดหิมะฟรีนะคะ ราคา 100 เซมแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ ในกิจใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะคะ ต่อจาก EP ที่ 1 กับ 2 นะคะ part ที่ 3 นะคะ เดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนมาข้างล่างนะคะ เลื่อนมาตรงนี้เลย ทุกคนเห็นคำว่าเซลพายุหิมะไหมคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้ที่สีชมพูเนี่ยค่ะ พอมาโผล่หน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะว่าหลายคนถามเข้ามานะคะว่ากิจหมดนี่ยังกิจหมดตอนไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะคะว่าให้เช็คได้จากตรงนี้เลยนะคะ กิจนะคะระยะเวลาของอีเวนต์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ทุกคน ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะ รอบที่แล้วนะคะ เราก็ทำไอเทมนะคะ ได้หัวตุ๊กตาหิมะฟรีกันไปนะคะ แล้วก็ได้ตัวตุ๊กตาหิมะฟรีกันไปนะคะ ใน part ที่ 2 มา part สุดท้าย part นี้นะคะ เราก็จะมารับเกร็ดหิมะกันนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้ดูนะคะว่ากิจเขาให้ทำอะไรเหมือนเดิมเลยนะคะ คือให้เราซื้อชุดนะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ถ้าเหมือนพี่เนี่ย พี่ยังไม่มีนะคะ พี่ก็ต้องซื้อนะคะ ราคาชุดนะคะเขาก็คือเขาลดมาให้แล้วนะคะ ราคาชุด เราก็แบบซื้อตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำการซื้อก่อนนะ ก็จะขาดเสื้อนะคะ ที่ยังไม่มีกับทรงผมแล้วก็รองเท้านะคะ เดี๋ยวเราทำการซื้อกันแป๊บหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ คือกดรับเข้าหน้า quest แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็รับได้เลยฟรีๆนะคะ เมื่อเราซื้อครบแล้วนะคะ อันนี้คือของพี่ๆซื้อครบแล้วนะคะ ให้ทุกคนนั้นกดย้อนกลับก่อนนะคะ เพราะว่าเกมมันเหมือนแบบบั๊กนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนแบบย้อนออกไปก่อนนะคะ ย้อนออกไปเลยนะคะ กดออกเลยนะ แล้วก็รอสักแป๊บนะคะ แล้วก็เข้าไปใหม่นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย พอเลื่อนแล้วก็เข้าไปที่เดิมเลยนะคะ ให้ทุกคนคลิกตรงข้างล่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วทางเกมเขาก็จะส่งของมาให้เรานะคะ กล่องข้อความนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรดหิมะที่ทางเกมให้มานะคะ วิงวิงนะคะ ไอเทม limited นะคะ100 เซมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้น้องน่าจะมองกันเห็นไหม อันนี้เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพี่จะพาออกไปดูข้างนอกอีกทีนึงนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวบันทึกก่อน เดี๋ยวพี่พาทุกคนมาดูข้างนอกนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย น่ารักนะคะ น่ารักไหม สวยๆนะคะ วิ้งวิ้งข้างๆรอบๆตัวเรา เดี๋ยวเราไปแต่งตัวตุ๊กตาหิมะที่เราได้กันมานะคะ ในกิจรอบที่แล้วนะคะ เลื่อนมันเลย นี่ อันนี้ก็คือตัวตุ๊กตาหิมะที่ว่าสอนทุกคนทำกิจรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็นี้ก็หัวนะคะ ใน part แรกนะคะที่เราสอนกันนะคะ เป็นไงคะสำหรับ 3 ชิ้นนะคะ ไอเทม แต่ละชิ้นนี่คือแบบราคา 100 เซมกันทั้งนั้นเลยนะคะ 3 ชิ้นก็ 300 เซมนะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง และก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย